เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ น้องภูผานะพี่ หนูลองจุดให้พี่ดูหน่อยได้ไหม เนี่ยผมจะโยนไปนะ นี่ครับ ติดอยู่นะทุกคน โอ้ยรีบมาหยิบเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย น้องจริงๆด้วยทุกคน จุดอีกทีหนึ่งดิ เฮ้ย นี่น้องภูผาจริงๆนะทุกคนนะ ใครก็ไม่รู้ทุกคน เดินมานะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเจอสมิงไหม ไอ้สมิงมาแล้วทุกคน ดูเด็กๆดิ ภูผาระวังภูผา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปช่วยน้องก่อนนะทุกคนนะ ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะฮะ ก็ผมเนี่ยไม่ได้ออกคลิปหลายวันเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็มี PFC นะถามหาผมนะว่าผมเนี่ยหายไปไหนนะทุกคนนะ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปช่วยนางนะฮะ แล้วผมก็ตามหานางแล้วนะทุกคนนะ ผมก็ตามหานางเนี่ยไม่พบไม่เจอนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่านางเนี่ย ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะทุกคนนะ เพราะว่าวันนั้นผมก็ตามหานางเนี่ยทั่วแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยเดินทางกลับมานะทุกคนนะ ก็วันนี้ผมกะว่าจะพาทุกๆคนนะฮะ ขึ้นไปที่ห้างของผมนะทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปห้างเนี่ยหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมนะฮะขึ้นไปสำรวจห้างผมนะฮะ ก็วันนี้ผมมาคนเดียวนะทุกคนนะ ไม่ได้ชวนใครมาเลยนะฮะ ก็ผมเนี่ยไม่ได้ออกคลิปหลายวันแล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปที่ห้างผมกันเลยนะฮะ ก็โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปกันดีกว่า ก็เพื่อไม่เสียเวลานะฮะ ก็ก่อนจะไปนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝากท่านละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ก็เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปที่ห้างกันเลยฮะ ก็เดี๋ยวระหว่างทางขึ้นไปเนี่ย เราจะพบเจอกับอะไรก็เรามาดูกันนะทุกคนนะ ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะ ไปครับผมไป ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาแล้วนะ นี่ก็ ผมมาก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคน ห้างผมเนี่ยน่าจะ ผุพังไปแล้วนะทุกคนนะ ผมแค่กะว่าจะขึ้นไปดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปนานมากแล้วนะทุกคน ไปครับก็ เดี๋ยวเดินเข้าไปสักพักนะเดี๋ยวก็ถึงนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาไกลอยู่แล้วนะ นี่ท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่า เนี่ย ก็นี่ก็จะเป็นเส้นทางเดินของผมตลอดนะ แต่ไม้เนี่ย ล้มขวางทางนะทุกคน แป๊บเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อ เดินไปเส้นนี้เลยนะ ไป นี่ผมก็มาคนเดียวนะทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้ชวนใครมาเลยนะ นี่ครับ มาคนเดียวนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดิน ไปข้างหน้าหน่อยก็ใกล้ถึงแล้วนะทุกผู้ชม ไปครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาใกล้จะถึงห้างแล้วนะทุกผู้ชม นี่นะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดิน ขึ้นไปตรงนู้นนะทุกคนก็ถึงแล้วนะทุกคนนะห้างผมอยู่แค่ตรงข้างหน้านี่เองนะถึงแล้วนะ เนี่ยผมก็เดินขึ้นมา ได้สักพักหนึ่งนะไปเดี๋ยวเราไปดูห้างกันนะว่าห้างเป็นยังไงนะตอนนี้ ผมก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วนะทุกคนนะ นี่ก็จะมืดแล้วนะ เนี่ยครับทุกคน เจอไหม นี่นะ ห้างผมนี่นะ เนี่ย PFC ผมเนี่ย ไม่ได้มานานมากๆแล้วนะ ก็ เป็นปีแล้วนะทุกคนนะผมก็ไม่ได้มาตรงนี้นะ นี่นะ ไปครับพี่ซี เดี๋ยวเราเนี่ย รีบขึ้นห้างกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าห้างเนี่ยยังแข็งแรงหรือเปล่านะทุกคนนะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นรอบๆห้าง ของผมนะ ก็ ไม่มีอะไรนะพี่ซีนะ รอบๆด้านก็ไม่เจอพบเจออะไรเลยนะ นี่นะ ไปเดี๋ยวผมนะ จะขึ้นห้างแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าแล้วนะ ไป นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาถึงห้างของผมแล้วนะทุกคนนะ นี่นะสภาพห้างก็จะ แก่หน่อยหนึ่งนะทุกคนนะ นี่นะ นี่เลย ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นห้างที่ผมเนี่ย คอยมาซุ้มดูพวก สมิงนะทุกคนนะ ก็จะเป็น ที่จะมี หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย คอยผ่านเส้นนี้นะทุกคนนะเส้นนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเส้นของพวก แต่ก่อนเนี่ยเขาเดินกันนะทุกคนนะเส้นนี้นะเป็นเส้นหลักนะ นี่ผมก็มาตั้งห้างไว้ตรงนี้เลยนะก็ข้างหน้านี่นะนี่ก็จะเป็นเส้นหลักที่เขาเนี่ยเดินไปเดินมานะ ก็จะเป็นคนแต่ก่อนนะทุกคนนะ นี่ผมก็ขึ้นมาถึงห้างผมละนี่ก็นั่งได้นะทุกคนนะ ก็ไม่เป็นไรนะยังพอทนยังพออยู่ได้นะทุกคนนะ ก็ คืนนี้สงสัยผมคงเนี่ยจะต้องนอนที่นี่นะทุกคนนะ นี่นะ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับ ผมคงจะต้องผูกเปนอนนะทุกคนนะผมก็ได้เอาเปมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่นะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมนะจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นิดหน่อยนะทุกคนนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเนี่ยมารบกวนผมหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมก็ จะอยู่แบบเงียบๆนะฮะ ก็มาดูกันนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ นี่มดเนี่ยเยอะมากเลยนะพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาใบไม้เนี่ยปัดมดนะทุกคนนะ มดเนี่ยมาทำรังอยู่ตรง ไม้ไผ่พวกนี้นะทุกคนนะ เนี่ยผมก็จะปัดมดออกนะ มันอยู่ทั่วห้างเลยนะทุกคน มดเนี่ยเยอะมากเลยนะขึ้นตัวผมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหา ที่ดีๆโดน มดเนี่ยเยอะมากเลยอะ นี่ห้างผมก็จะน่ากลัวหน่อยหนึ่งนะทุกคนนะ ห้างไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ
เอาน้ำไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
น้ำไม่ได้ เอาน้ำไม่ได้ น้ำไม่ได้
ทุกคนครับ น้องภูผานะพี่ น้องภูผา มาทำอะไรอ่ะ ฮะ
ให้อยู่ตะเกาะ
ฮะ
ให้อยู่ตะเกาะ
หนูมาหาเพื่อนเหรอ แล้วหนูมาหาพี่ที่นี่ได้ไง ทุกคนครับน้องภูผาเนี่ย มากับ เหมือนเป็นน้องดำเลยนะทุกคนนะ ผมว่าน่าจะใช่น้องดำนะ น้องภูผาใช่น้องดำไหม ฮะ
ใช่
มากับน้องดำเหรอ ทุกคนครับน้องภูผากับน้องดำนะทุกคนนะ แล้วรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ที่เนี่ย ฮะ มาหาพี่ทำไมอ่ะ ฮะ ดูครับมากันสองคนเลยนะทุกคนนะ น้องดำเนี่ยจริงๆเนี่ย อาศัยอยู่ในป่านะทุกคนนะ แล้วน้องภูผาเนี่ย มาได้ไงผมก็ไม่รู้นะทุกคน ดูว่า นี่พี่มาไกลมากเลยนะหนู หนูตามพี่มาถึงนี้เลยเหรอ ภูผา ใช่ภูผาจริงไหมเนี่ย
ใช่
เอาดีๆ
ใช่
จะขึ้นมาไหม ขึ้นมาได้เปล่า ฮะ ขึ้นมาไม่ได้เหรอ เอาดีๆโกหกพี่ไหมเนี่ย
ไม่โกหก
พวกหนูใช่น้องภูผาไหมเนี่ย
ใช่
ทุกคนครับ ดูฮะ น้องภูผากับน้องดำนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า น้องๆเนี่ย แปลงกายมาหลอกผมหรือเปล่านะ เอาดีๆนะหนู อย่าโกหกพี่นะพวกเจ้าคือใครเนี่ย เงียบมากเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ย เป็นผีหรือเปล่านะ แล้วมาหลอกตาผมนะให้ผมเนี่ยลงไปจากห้างนะทุกคนนะ นี่ก็ยัง สว่างอยู่เลยนะยังไม่มืดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะถ้าผมอยู่ที่นี่นะ ดูน้องเนี่ยมองผมไม่หยุดเลยนะมองผมไม่ละสายตาเลยนะทุกคน ยุงกัดไหมหนู ยุงกัดเหรอ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้พวกหนูเดี๋ยวพี่เนี่ยจะลงไปหาพวกหนูไปนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา ของบางอย่างนะ ให้เขาเนี่ย ทำนะทุกคนนะ ผมก็มี ตะกรุดของ พญางูยักษ์นะทุกคนนะ ผมก็มีของดีติดตัวอยู่นะฮะ นะครับทุกคน ผมเนี่ยจะเอา ไฟแช็กนะฮะโยนไปให้น้องภูผานะเราจะลองให้น้องภูผาเนี่ย จุดดูนะว่าใช่น้องจริงหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พวกหนูอย่าโกหกพี่นะ ใช่น้องภูผาจริงหรือเปล่า นี่นะทุกคนน้องบอกว่าใช่น้องจริงๆนะ แต่ผมเนี่ยจะเอาตะกรุดของผมใน ป้องกันตัวนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะผมเก็บไว้ไหน แต่ก็นี่ยังอยู่เลยนี่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นตะกรุดที่ผมเนี่ยได้มานะทุกคนนะ นี่นะ หนู ถ้าหนูเป็นภูผาจริงๆอ่ะ จุดไฟแช็กให้พี่ดูหน่อยได้ไหม นี่นะไฟแช็กเนี่ยยังติดนะทุกคนนะ ลูกใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวลองจุดให้พี่ดูหน่อยนะหนู ว่าหนูเนี่ยใช่น้องภูผาจริงหรือเปล่า ดูทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นน้องภูผานะทุกคนนะ น่าจะขึ้นมาตามผมจริงๆนะ แต่น้องเนี่ยดูผมเนี่ยโหดร้ายมากเลยนะทุกคน เหมือนน้องเนี่ย มี สมิงอยู่ในตัวในร่างเลยนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่นะทุกคน หนูลองจุดให้พี่ดูหน่อยได้ไหม เนี่ยผมจะโยนไปนะนี่ครับ ติดอยู่นะทุกคน โอ้ยรีบมาหยิบเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย น้องจริงๆด้วยทุกคน จุดอีกทีหนึ่งดิ เฮ้ย นี่น้องภูผาจริงๆนะทุกคนนะ น้องเราจุดไฟแช็กยาวเลยนะ ปกติพวกสมิงเนี่ยจะกลัวไฟนะทุกคนนะ น้องไม่ใช่พวกผีปีศาจหรือว่าสมิงนะทุกคน น้องเนี่ยจุดไฟให้เห็นเต็มตาเลยนะ นี่ก็ พอให้รับรู้นะว่าน้องเนี่ยมาจริงๆนะทุกคนนะคือน้องเนี่ยจุดไฟแช็ก แล้วนะทุกคน คือน้องภูผาจริงๆนะ ถ้าเป็นพวกผีจริงๆเนี่ยอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ จับไฟแช็กก็โดนเลยนะ แต่อันนี้คือน้องจับไฟแช็กก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะลงไปนะรอพี่อยู่ข้างล่างนะ <coughs> เดี๋ยวพี่ลงไป เฮ้ย เสียงอะไรวะ หนู ระวังเสียงอะไรอะรู้เจอเปล่า ภูผา ใครก็ไม่รู้ทุกคน เดินมานะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเจอสมิงไหม ไอ้สมิงมาแล้วทุกคน ดูเด็กๆดิ ภูผาระวังภูผา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปช่วยน้องก่อนนะทุกคนนะ ทุกคน เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปถอยไป ถอยไป ถอยไป ทุกคน ผมมีตะกรุดอยู่นะ มันเนี่ยไม่กล้าเข้ามาหาผมนะ ถอยไปก่อน จะทำอะไรเด็กนั่นน่ะฮะ หิวมากเหรอ ฮะ เฮ้ยอย่าตามไปมึงมาเจอกูก่อน มึงหิวมึงก็มากินกูนี่ มึงมา เฮ้ย มาดิ ทุกคน ดูครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวมึงได้เจอดี ใจเย็นๆ ถอยไป มึงรู้จักกูน้อยซะแล้วเดี๋ยวมึงได้เจอของดี ถอยไป เดี๋ยวมึงได้เจอของดี เด็กๆเนี่ยหนีไปแล้วนะทุกคนนะ ถอยไป กูบอกให้มึงถอยไปไง ไป ทุกคน ถอยไป ถอยไป มึงไปไหนมันนี่ก่อน มึงหิวไม่ใช่หรอมึงมานี่ดิมึงมากินกูดิ มาดิ เนี่ย ไอ้ห่าเนี่ยทุกคน มันทำให้ ชีวิตของนางเผือกเนี่ยพังพินาศหมดเลยนะ มึงเจอกูไปหนึ่ง มึงรอกูแป๊บหนึ่ง เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะหาที่วางกล้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะจัดการมันแป๊บหนึ่งนะ มึงถอยไป ใจเย็นมึงเจอกู เข้านักเหรอ เจอไหมกูถืออะไรเนี่ย มึงจะสู้เหรอ จะสู้ใช่ไหม จะกินเด็กเหรอ มึงเนี่ยไวมากเลยนะจมูกมึงเนี่ยไวมากเลยนะ ฮะ ตัวผอมมากเลยนะน่าจะหิวนะดูนะอยู่นิ่งๆเล่นของเยอะนะดูนะมึงอ่ะ ฮะ นั่งนิ่งๆดีๆ ไปแล้วนะทุกคนนะ โอ้ ดีนะ ผมไม่เป็นไรมากนะตะกี้นี้นะ มันแรงเยอะมากเลยครับ PFC ผมสู้มันยังไงผมก็สู้ไม่ได้นะทุกคนนะ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตามหาดูเด็กๆก่อนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ย หนีไปไหนแล้วนะทุกคน นี่ก็มืดแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะรีบ ตามหาเด็กๆก่อน ไปครับพี่ เด็กๆเนี่ยหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะพี่สิ ไวมากเลยนะ ไป เดี๋ยวเราตามหาดูกัน น้องภูผากับน้องดำนะทุกคนนะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินลงมาแล้วนะทุกคนนะ ก็ผมเนี่ยตามหาน้องภูผากับน้องดำเนี่ยไม่เจอนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะ ก็ผมกล่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นมาตามหาน้องภูผากับน้องดำนะทุกคนนะ ก็ผมเนี่ยไม่คิดเลยนะว่าน้องดำเนี่ยจะยังอยู่นะทุกคนนะ ก็น้องภูผาเนี่ยขึ้นมาหาน้องดำเนี่ยตลอดเลยนะฮะ ก็วันนี้นะผมเนี่ย ได้ไปขึ้นห้างขัดห้างนะทุกคนนะ ได้ไปเจอเด็กๆนะ ครั้งแรกผมคิดว่าเด็กๆเนี่ยหลอกผมนะ ครั้งแรกผมคิดว่าสมิงเนี่ยแปลงกายมาหลอกผมนะ เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยลงจากห้างแล้วก็กินผมนะ แต่ก็โชคดีมากเลยนะ ที่ ไม่ใช่สมิงนะ แต่กลับเจอสมิงเนี่ย ไล่ตามเด็กนะทุกคนนะ ไล่ตามน้องๆนะ ผมก็ลงไปช่วย ไว้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยซ่อนตัวไว้ที่ไหนนะทุกคนนะ แต่ผมคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะแอบที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับขึ้นมาดูต่อนะทุกคนนะ ก็โอเคครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะพี่ FC นะ ก็ท่านใดที่ชอบนะ ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน เราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะผม